นะ วันนี้ก็เป็น วัน คล้ายวันเกิดของอุปถากตัวแทนคณะศิษย์นะคณะสงฆ์ก็จะ มอบพระสูตรให้นะ ด้วยการอ่านพุทธวจนะจากการอ่านและการทรงจำนะ ก็จะให้ฟัง พุทธวจนะจากการอ่านก่อนนะ ใน พระสูตร สองเรื่องเรื่องของธรรมที่บัณฑิตบัญญัติไว้นะ และทานของคนดีนะอันนี้จะเป็นจากการอ่านนะ ตัวธรรมที่บัณฑิตบัญญัติไว้จากหนังสือเรื่องทานหน้าที่ 20 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 20 หน้าที่ 191 ข้อที่ 484 และเรื่องทานของคนดีจากหนังสือ พุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้หน้า 89 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 23 หน้าที่ 248 ข้อที่ 127 ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้ บัณฑิตบัญญัติไว้ สัพบุรุษ ได้บัญญัติไว้ สามประการเป็นอย่างไรคือ 1. ทาน 2. บรรพชา 3. มาตาปิตุ อุปทาน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้แล บัณฑิตบัญญัติไว้ สัพบุรุษบัญญัติไว้ ทาน การไม่เบียดเบียนความสำรวมการฝึกตน การบำรุงมารดาและบิดา สัพบุรุษบัญญัติไว้ เหตุที่บัณฑิตเสพ เป็นเหตุของสัพบุรุษ ผู้เป็นคนดีเป็นพรหมจารีบุคคล ผู้ที่เป็นอริยะ สมบูรณ์ด้วยทัศนะ ย่อมถึงโลกอันเกษม พระสูตรนี้ก็สอดรับนิดหนึ่งเพิ่งทราบว่าเมื่อกี้ อุปถากก็จะไปดูแลมารดาที่ ฟอกไตอยู่นะไปเยี่ยมนะ เนื่องในวัน รายวันเกิดของตนเองนะ ก็ได้ดูแลมารดาบิดาเป็นอย่างดีนะ เดี๋ยวฟังพระสูตรที่สอง ภิกขุทั้งหลาย สัพพุริสทาน8ประการนี้มีอยู่8ประการเป็นอย่างไรคือ 1. ให้ของสะอาด 2. ให้ของประณีต 3. ให้ตามกาล 4. ให้ของสมควร 5. เลือกให้ 6. ให้เนืองนิด 7. เมื่อให้จิตผ่องใส 8. ให้แล้วดีใจ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลสัพพุริสทาน8ประการ สัพบุรุษย่อมให้ทานคือข้าวและน้ำที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรเนืองนิด ในผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้เป็นเขตดี สละของมากแล้วไม่รู้สึกเสียดาย ท่านผู้มีปัญญาเห็นแจ้ง ย่อมสรรเสริญทานที่สัพบุรุษให้แล้วอย่างนี้ ผู้มีปัญญามีศรัทธาเป็นบัณฑิต มีใจพ้นจากความตระหนี่ ครั้นบำเพ็ญทานอย่างนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลกที่เป็นสุข ไม่มีความเบียดเบียน ต่อไปก็จะให้ฟัง พุทธวจนะจากการทรงจำนะ ที่เนื่องในโอกาส นะ วันคล้ายวันเกิดของอุปถากตัวแทนคณะศิษย์ นะเรื่องกลิ่นที่หอมทวนลม นะ โดยภิกขุเอเอนะจากหนังสือ เรื่องทานการให้หน้า 95 จากพระไตรปิฎก ฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 20 หน้าที่ 290 ข้อที่ 519
กลิ่นดอกไม้ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ กลิ่นจันทน์กลิ่นกฤษณาหรือกลิ่นกะลำพักก็ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ ส่วนกลิ่นสัปบุรุษฟุ้งทวนลมไปได้ เพราะสัปบุรุษฟุ้งไปทุกทิศ เอวัง